ราศีพิจิก
พิจิกอ่า นี่แหละครับมาฝั่งนี้บ้างครับราศีพิจิกการงานได้สามดาวครับการเงินจะได้สี่ครับ not bad เลยความรักสามครับเลขมงคลเลขอะไรครับ
อืมสามดาว สี่ดาว
สามหกกับสามแปดครับ
ดูกลางๆ
ที่เด่นสุดของพิจิกเนี่ยเป็นเรื่องเงินดาวการเงินเขาก็เป็นดวงดาวที่ดีแล้วก็มีพลัง คือถ้ามองในเชิงของรายได้เนี่ยเชื่อว่าหกห้าหกหกเนี่ยพิจิกรายได้ไม่ได้ลดน้อยลงนะครับแต่ว่างานที่เป็นสามดาวเนี่ยมันมีการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆหลายอย่างคือสิ่งที่ไม่ถนัดสิ่งที่ไม่เคยทำมันก็เลยทำให้คะแนนของเรื่องงานเนี่ยไปเหลือสาม จริงๆเขาควรจะได้มากกว่านั้นแต่ว่าก็เผื่อไว้ให้เพราะว่าเออ บางคนเรียนรู้ปรับตัวเร็ว งานคุณอาจจะเป็นสี่หรือห้าดาวได้ แต่บางคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
อืม
ต้องเข้าใจว่าบางคนชอบอะไรที่เป็นแบบ เดิมๆมันฉันอยู่แบบนี้สบายแล้วเนี่ยพอไปเจอการเปลี่ยนแปลงอาจจะตกใจ
เดิมเดิม
อืม
หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นเนี่ยต้องย้ำว่าไอ้สามดาวของพิจิกเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะครับคือว่าเออถ้าถ้าเกิดเราเป็นคนเรียนรู้เร็วปรับตัวเร็วสามจะกลายเป็นสี่เป็นห้าได้
อืม
แต่ถ้าหากคุณยังยึดติดกับของเดิมอยู่อันนี้อันตรายเพราะว่ามันจะเจอแบบความเครียดอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาเรื่องความรักก็เลยไม่ค่อยเน้นนักนะครับเพราะว่าชีวิตเนี่ยคงไปโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่า
อ่ะ
นะครับแต่ว่างานประเภทหนึ่งจะดีมากคืองานที่แบบมีคู่แข่งเยอะๆนะครับดังนั้นเนี่ยราศีพิจิกนะครับเป็นราศีที่เรียกว่าเป็นดวงปีมงคลนะครับบุกเบิกโชคใหญ่แล้วก็มีชัยในการแข่งขันนะครับ
อืม โอ้โห
เลขของเขานะครับจะเป็นเลขสามซึ่งเป็นเลขประจำราศีพิจิกอยู่แล้วให้ผลดีมากก็คือสามหก
อืม
เป็นเลขที่ให้ผลในเรื่องของความรักด้วยให้ผลในเรื่องของงานที่ขยับขยายด้วยนะครับหรือว่าสามอีกอันหนึ่งที่ดีซึ่งหมายถึงเรื่องโชคลาภก็คือสามแปด อ่าโชคลาภการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับใช้ได้ทั้งสามหกแล้วก็สามแปดครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้นะฮะก็ผ่านไปแล้วนะเก้า เก้าราศีเท่าที่ดูโดยโดยส่วนใหญ่โดยเฉลี่ย
ใช่ค่ะ
ใช้ได้หมดเลยแทบ
ใช่
ใช้ได้หมดเลยไม่ไม่ค่อยมีโหดๆเท่าไหร่
จะทุกราศี ไม่มีโหด
ไม่ไม่เหมือนช่วงปีที่มันผ่านมา
ใช่
อืม
อ่านะครับ
นะครับเราจะไปลุ้น
อ่ะแต่นี่ครึ่งปีแรก
ช่วงปีแรกอ่า
อ่านี่คือปีแรกเราไปลุ้นอีกสามราศีสุดท้าย
ราศีสิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์การงานของราศีสิงห์มีทั้งสิ้นสี่ดาวครับ
เยอะ
การเงินละครับ สาม
อืม
ความรักละครับ สองอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลขมงคลหนึ่งสี่กับหนึ่งเก้าครับ
ว้ายสิงห์
อ่านะครับคือราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่เป็นเจ้าภาพร่วมของดาวเสาร์ที่เข้ามานะครับดาวเสาร์เราเคยพูดกันไปแล้วว่าเข้าราศีกุมนะครับราศีสิงห์เนี่ยก็โดนแต่ว่าราศีสิงห์เนี่ยไปโดนดาวเสาร์ในเรื่องของความรักแต่จะบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสจะมีคู่ในปี
อืม
หกหก จะได้เจอแฟนในปีหกหกนี้ หรือใครที่คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องดูเพราะว่าจุดวัดใจก็คืออยู่ในปีหกหก หกเจ็ดเนี่ยนะเพราะดาวเสาร์อยู่กับเราเป็นสองปีกว่านะครับก็ดูแลประคับประคองกันให้ดีแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สิงห์เนี่ยเป็นเด่นสุดก็คือเรื่องงานคุณเป็นราศีที่มีโอกาสในเชิงของการโปรโมทที่ดี นะครับมีคนสนับสนุนการเงินที่ตกเหลือแค่สามเนี่ยบอกงานดีทำไมเงินไม่ดีเพราะว่า
ใช่
คุณเป็นราศีที่มีโอกาสถูกโกง มีโอกาสได้เงินไม่ครบตามกำหนดเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมการเซ็นสัญญาเพราะว่าคู่ที่มีปัญหาเนี่ยมันไม่บางทีบางคนไม่ไปลงคู่รักมันไปลงคู่สัญญา
อ่า
ดังนั้นเนี่ยราศีสิงห์ก็ต้องระวังตรงนั้นนะครับดังนั้นก็ต้องสรุปนะครับว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ดวงวาสนาดีมีคนสนับสนุนนะครับงานเติบโตก้าวสู่ความสำเร็จนะครับคือถ้าเน้นเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเลขที่เหมาะพลังของราศีสิงห์เนี่ยเป็นพลังของพระอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับนั้นเนี่ย
ค่ะ
เลขหนึ่งเนี่ยถ้าเอาเน้นเรื่องการเจรจาเลยนะเรื่องการเจรจาการเงินต้องเป็นหนึ่งสี่จะเหมาะกับราศีสิงห์มาก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เดี๋ยวถ้าบางคนเน้นบอกอาจารย์บอกงานจะมีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงต้องเป็นหนึ่งเก้าเพราะเป็นเลขแห่งความมีชื่อเสียงครับ
หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
ครับ ครับยิ่งตรงดวงยิ่งมงคลนะครับค้นหาเลขที่ใช่ด้วย ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณครับเบอร์ที่คำนวณจากวันเกิดของคุณแท้ๆนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับมีวันเกิดที่ไม่เหมือนกันพื้นดวงก็แตกต่างกันครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกเบอร์นะครับที่ต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับพร้อมศาสตร์เสริมสิริมงคลทุกระดับเลยครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงพรีเมียมเลยครับสามารถเข้าไปเช็คเบอร์มงคลด้วยตัวเองนะครับหรือจะไปจองคิว ดี แท็ก ทีมมงคลนะครับทีมนักพยากรณ์สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเดินเข้าไปที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขาได้เลยครับ